มื้อนี้ก็เป็นมื้อฝนตกแล้วใหม่จ้า ท้องฟ้ากำลังเปิด ได้ฤกษ์งามยามดีออกไปนาแล้วจ้า ออกไปทุ่งนาพอดีเหลือต้นมันป๋าหรือว่าต้นกันเก๋าอยู่ประมาณหกเจ็ดต้นนะคะ ที่ยังปลูกบ่ทันแล้ว พอดีน้องสะใภ้เพิ่นซื้อมาฝากนะ เห็นว่าเรามักปลูกต้นไม้ก็เลยซื้อต้นมันป๋ามาฝาก เพราะว่าปีกายเว้าให้ฟังว่าปลูกไปแล้วแต่ว่ามันบ่รอดนะ เพราะว่าบ่ได้มีระบบน้ำจ้ะ ปีนี้ก็เลยปลูกไว้ใกล้ใกล้ ตรงที่มันมีน้ำหดแหน่ค่ะ เพื่อที่สิให้เขารอดมาได้เนาะ ได้จักหกเจ็ดต้นก็ยังดีจ้า มื้อวานนี้ก็เอาไปปลูกคูสาแล้วเด้อค่ะ ส่วนหนึ่ง นี่ก็มาปลูกอีกจ้า เป็นส่วนที่เหลือ ปลูกไว้บ่กี่ต้นดอกจ้า ปลูกไว้อย่างละนิดละหน่อย ไม้หอมเนาะ ไม้มันป๋าก็ถือว่าเป็นไม้หอมอีกอย่างหนึ่งนะคะ ดอกมันจะบานช่วงสงกรานต์เนาะ แต่สมัยก่อน เอ่อ ดอกมันป๋านี่เพิ่นก็สิเอามาใช้บูชาพระ สรงน้ำพระในมื้อสงกรานต์จ้า เอามาห้อยมาลัยเนาะ แต่สมัยก่อนในหมู่บ้านเราก็มีหลายต้น แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็รู้สึกว่าจะร่อยหรอลงไปนะคะ นับมื้อแฮ่งน้อยลง ส่วนหลายก็คือเขาจะมาล้อมเอาค่ะ เอาไปขายเป็นไม้ล้อมจั่งซี้นะคะ ไม้มันป๋าก็ถือว่าเป็นไม้มงคล เป็นไม้โบราณอีกอย่างหนึ่งที่ควรรักษาไว้นะ ไม้หอมมันเป็นไม้หอมต้นแบบขนาดใหญ่มากเลยเด้อค่ะ เป็นต้นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ แต่ว่าเขาก็สิใหญ่ช้าหน่อยหนึ่งค่ะ ใช้เวลาโดนเติบกว่าต้นเขาสิเจริญเติบโตใหญ่มา อันนี้ก็ปลูกไว้ริมป่าหญ้าค่ะ ริมต้นไม้ของเราที่ปลูกไม้หลักเป็นพวกไม้ผลไม้ไว้จ้า ก็เอามาแซมแซมไว้ค่ะ กว่าต้นมันป๋าจะใหญ่ ต้นอย่างอื่นก็คือจะให้ดอกออกผลแล้วค่ะ บัดนั้นเราก็จั่งเลือกเอาเนาะว่าจะเอาต้นอิหยังไว้แหน่ เพราะว่าพื้นที่ของเราที่สิปลูกต้นไม้ปีนี้ก็มีบ่ค่อยหลายจ้า เราบ่ได้ขยายพื้นที่ออกหลายขนาดนั้นนะ ส่วนหนึ่งก็เอารอไว้ท่าขุดโคกหนองนานะคะ ตอนนี้กำลังเก็บเงินอยู่ ค่อยค่อยเก็บหอมรอมริบไปเทื่อละนิดเทื่อละหน่อยจ้า ปีหน้าถ้าได้งบประมาณที่ต้องการขุดแล้วก็น่าจะได้ฤกษ์ที่จะขุดนะคะ เพราะว่าขอโครงการฟรีไปปีนั้นก็เป็นที่พลาดไปค่ะ เพราะว่าเขามาแล้วมันน้ำมันหงแล้วเราบ่สามารถที่สิขุดได้ เราก็ยกเลิกไปก่อนนะคะ บัดนี้ก็สิใช้ทุนของเจ้าของต่อไปล่ะจ้ะ ค่อยค่อยเฮ็ดไปเนาะ ทีละปีละนิดละหน่อย ไม้ที่ได้มาก่อนก็ปลูกแซมไว้ก่อนก็ได้ค่ะ พอเขาใหญ่มาถือว่าเราสิใช้ประโยชน์อย่างใดอย่างหนึ่ง เราก็ค่อยตัดค่อยสางลงก็ได้บ่เป็นหยังเนาะ ปลูกให้มันเกิดให้มันมีไว้ก่อนค่ะ ตอนทีหลังก็ค่อยมาเลือกเอาเนาะว่าเราสิเอาต้นใดไว้ เราสิตัดต้นใดจ้ะ อันนี้ก็สิรกรกแหน่ค่ะ รบกวนเพิ่นบ่ได้เดะป่าหญ้า เพราะว่าแม่เพิ่นเลี้ยงวัวค่ะ เราก็ปลูกค่อยปลูกเสริมเอา แล้วก็เอาไม้มาสักไว้ทำเป็นสัญลักษณ์ไว้นะคะ จากนั้นก็รดน้ำแหน่จักหน่อย ถึงฝนสิตกแต่ว่าก็รดแหน่จักหน่อยก็ดีค่ะ ให้ดินเขายุบลงจักหน่อยหนึ่งเนาะ เพื่อความชุ่มชื้นค่ะ รดแต่มื้อปลูกมื้อแรกเท่านั้นล่ะจ้า ถ้าเป็นหน้าฝนแบบนี้ก็ยาวยาวไปเลย เอาไว้พู้นละ แล้งหน้าพู้นละ ค่อยสิมารดเพิ่มใหม่นะคะ หิ้วน้ำรดประมาณสองคุจ้า สภาพร่างกายคนปลูกต้นไม้ก็ยังบ่เต็มร้อยปานใดจ้า ไข้แตกเนื่องจากว่าหลายมื้อก่อนนะคะ มาหอบหัวหญ้าหวายช่วยพ่อ เฮ็ดเวียกมื้อละครึ่งชั่วโมงค่ะ ตอนแลงแลง แค่สองมื้อนะคะ ไข้แตก พักอยู่สามมื้อแล้วยังบ่ทันเซาอยู่จ้า เอามื้อละหน่อยค่ะ เฮ็ดไปส่ำแรงเรามี